สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Eyes the Horror กันนะครับผมเย้ วู้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนวันนี้เรากลับมากันในมือถือบ้างนะผมต้องบอกว่าเมื่อคลิปที่แล้วนะผมที่พี่ไปเก็บถุงได้หนึ่งร้อยถุงเนี่ยมันเป็นของ Roblox นะผมซึ่งเอาจริงๆใน Roblox อะมันมีถึงแค่โหมดยากครับผมแต่แต่โหมดยากของมันอะก็เร็วน่าจะเร็วเท่า Nightmare แล้วไหมที่เคยไปหลงเข้าไปคนที่เขาเล่นโหมดยากอะโอ้โหเร็วมากแต่ใน Roblox อะพอมันตายแล้วมันเกิดใหม่เลยเว้ยเกิดตรงนั้นนั่นแหละเออแต่ในมือถือเนี่ยมันไม่มีเกิดใหม่ครับผมทุกคนอ่าก็เกิดใหม่ได้แต่ต้องดูโฆษณาใช่ไหมซึ่งวันนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาจัดโหมด Nightmare กันครับผม โอเคนี่ Nightmare หรือว่าโหมดฝันร้ายของน้องผีกระสือนะครับผมเดี๋ยวพี่จะกลับมาเล่นในมือถือแล้วเพราะว่าใน Roblox รู้สึกว่ามันจะแบบติดขัดนู่นนี่นั่นครับผมโอเคจะเร็วแรงเท่าผีกระสือหนึ่งร้อยถุงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผม เอาจริงๆนะเหมือนพี่จะเคยไอ้นี่มาแล้วพี่พี่ก็ว่าพี่เคยทำคลิปมาแล้วนะเมื่อก่อนอะถึงโหมด Nightmare ผมแต่พวกผีชาลียังไม่เคยทำเอาละปามี่ เดินไปด้วยค่อยบ่นไปด้วยก็ได้ <laughs> เฮ้ยแต่มันไม่ถนัดอะในมือถืออะ พี่ไม่ถนัดเลยว่า ชิปแล้วตู เอาไงวะเนี่ยมันเล่นโอ้โห เฮ้ยเนี่ยโอ้โหพี่เดินไม่ถนัดอะ หรือไม่ได้กลับมาเล่นนาน ตัวว่าตูก็เคยจบโหมดนี้ไปแล้วนะเมื่อก่อนนะใช่ไหม <laughs> โอ้ย ตายละ กลับมารื้อฟื้นความทรงจำ อ่าเดี๋ยวนะ เนี่ยนิ้วมันเลยปุ่มหรือเปล่าวะนิ้วพี่อะ ปึ๊บ โอเค โอ้ พี่ว่าไม่น่าจะเร็วเท่าผีกระสือหนึ่งร้อยถุงนะโหมดฝันร้ายเนี่ยไม่น่าจะเร็วเท่าครับผมเดี๋ยวต่องให้ดูแป๊บหนึ่งขอเก็บของก่อน ต้องเก็บดีๆด้วยนะเอาให้ครบนะจะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบ หุยมาแล้ว อ่ะส่องให้ดูเลย เนี่ยถือว่าไม่เร็วเท่าไหมถือว่าไม่เร็วเท่านะฮะผม ชูแวบไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า มันอยู่ข้างล่างป่ะเมื่อกี้ <laughs> ไม่รู้ไม่เห็นฉันไม่รู้ไม่เห็น เอาละครับผมฟุบฟับฟุบฟับไม่มีไม่มีเลย โอ้หายากจัง ไอไอเนี่ยน้อยมากครับผมแต่ใน Roblox นี่คือเกิดแบบลืมล่ำอ่ะเอาจริงๆ แต่เล่นใน Roblox ก็เร็วอยู่ครับผม มาอีกอะมาร้องอีกอะ แต่พี่ก็ยังการันตีนะพี่ว่าร้อยถุงอะเร็วกว่านะผมหรือใครจะเปิดเปรียบเทียบกันก็ได้นะ ฮ่าฮ่า เฮ้ยใครโทรมา ตูไม่ว่างรับ เฮ้ยอะ ถ้าจะมีการพูดคุย พูดไปคนเดียวเถอะตูไม่ว่างหรอก <laughs> <laughs> ตูไม่ว่างหรอกเว้ยพูดไปคนเดียวเถอะ ฟูฟูอยู่นั่นเนี่ย เฮ้ยแต่มันยังพูดมาใส่หูอยู่เลยว่ะดูดิ เฮ้ย ฮัลโหลน้องโทรโทรโทรจิตละมั้งเมื่อกี้อะโทรจิตละมั้ง เฮ้ยกดไม่ถนัดเลยว่ะ อ้าวได้กุญแจละ ปะมี่เราควรจะดูก่อนไหมว่าผีอยู่ไหนอะโอ้โหใช้อายบ้างดิวะเกมอายนะเว้ย <laughs> นั่นน่ะตูบอกแล้วให้ดูว่าผีอยู่ไหนถ้าออกไปก็โผล่เจออีกนี่มันหมดฝันร้ายนะเว้ย อ่าใช้บ้างใช้บ้างอะไปละ น่าจะลงไปแล้วครับผม หมดฝันร้ายนะเว้ยเล่นให้มันเหมือนฝันร้ายหน่อยดิเออ ไปดิวิ่งไงรออะไรอะ จะแวบ โถเดินโคตรช้า speed หมดโคตรเร็ว ในมือถือมันยากตรงนี้แหละเดินช้า speed หมดเร็ว ตูยัง <laughs> ตูยังใจเย็นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เดินไปเก็บอายแบบหน้าตาเฉย ฝันร้ายปะมี่เล่นให้มันเหมือนฝันร้ายหน่อย ไม่ใช่นายไปเจอร้อยถุงมาแล้วนายจะมาเล่นแบบ <laughs> เล่นเหมือนแบบชิวจัดเลยอะจริง ผีมันคงไม่โผล่มาตรงนั้นเนาะ อย่าลืมเก็บสักถุงเลยนะผมไม่งั้นเราจะได้วนมาเก็บใหม่ ซึ่ง คงจะไม่มีใครชอบแน่ หมดไหม พี่พยายามเก็บให้ทั่วอยู่นะสิบแปดแล้วครับผม ฟึบ เฮ้ยทำไมไม่ลงไปชั้นล่างอะ ชิปละ ผีมันลงมาชั้นไหนวะ เป็นชั้นล่างละ ชาแวบ <laughs> ไม่ได้กินฉันหรอก ชาแวบ หาก่อน เฮ้ยไม่มีจริงอี โอ้โหมันมันหายากจังวะ โอเค เก็บให้หมดครับผม มาแล้ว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 เธอมาแล้ว เอาไปชั้นบนอยู่นี่ อยู่ชั้นบนดิเราอะ มาเสียงฮือๆหลอกกันเฮ้ยเอ้าลันอะไรมาลันอะไรก่อน เฮ้ยมาเหรอ เฮ้ย ตามหลังมาเหรอ <laughs> ตามหลังตูบาก็ไม่บอกตูโอ้ย ดีไม่โดน จริงๆถ้าไม่มี speed ไม่แนะนำให้ออกไปนะ โอ้ขนาดมีสปอืม ถ้ามี speed ก็ยังเก่งเลยอ่ะอุ้ยเก็บไม่ได้ โอเค ตูโดนละ ตูโดนแล้วครับผมตูโดนแล้ว เก่งแทบขาดใจยี่สิบเจ็ดแล้วครับผม เจ็ด สองหนึ่ง เฮ้ย อะไรวะ โหตูเสีย speed ฟรีเลย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ตูเสีย speed ฟรีเลยมานี่มาคุยกันก่อน <laughs> มาคุยกันก่อนนี่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอยู่เนี่ยอะไรอยู่ด้วยกันจนกว่า speed ตูจะกลับมา มานี่เลยกลับมาคุยกันก่อนกลับมาคุยกันเดี๋ยวนี้ <laughs> น้องน้องอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งหนีพี่ไปดิโอ้โห speed พี่ต้องมาลีกับพวกหนูเนี่ยแหละ ไปละ มันจะวกไหม มันหลอกแน่เลยวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไร ไม่อยากเสียอายฟรีอะผม อีกถุงอยู่นี่ โอเค เฮ้ยเอา ทำไมมีถุงเผื่อ มีถุงเลยด้วยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ยหรือว่ามันพอดี speed ดิวะ เออเก็บไว้ทำอะไรอ่ะ <laughs> เก็บไว้ทำอะไรปะมี่เฮ้ย มาแล้ว มาหาพี่แล้ว โอ้โหลันอยู่ข้างหน้า สี่สิบแปดวิโอ้โหตัวรอโคตรนานเลยว่ะเสียเวลา ไม่ชอบรออะไรเลยเว้ย มา จะมาไหม เจ๊เอ๋ เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ <laughs> อย่าไปเล่นกับน้องเขายี่สิบเจ็ดแล้วดิวิ่งขึ้นไปก็ได้แล้วเนี่ย เฮ้ยไม่คิดจะขึ้นไปไหนเลยเหรอ สิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้า ดูไอรอก็ได้วะไอมันเหลือเยอะ ไปละ ฟึบฟึบนี่เรียบร้อยครับผมโอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้พี่รู้หนูกำลังลงมาเมื่อกี้พี่รู้อย่ามาทำเป็นเนียนแหม โอ้โห ฮะใช่บอกว่าใช่หมดในแม่เนาะฝันร้ายโอ้โห โอเคครับผมวันนี้ก็จบไปแล้วนะผมกับผีกระสือในโหมดฝันร้ายนะผมทุกคนเย้ วู้ ว้าว โอ้โห ตึงนะเอาจริงๆแต่ถ้าให้พี่พูดตรงๆเลยความเปรียบเทียบความเร็วนะต่างกับไอ้ร้อยถุงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมร้อยถุงมันเร็วกว่านี้เยอะแล้วก็แต่จริงๆอ่ะข้อดีกับข้อเสียที่มันต่างกันนะใน Roblox อ่ะมันติด bug เยอะครับผมแล้วพี่แบบถ้าผีกระสือมันไม่ลอยตามอ่ะมันไม่หนุกไงเออมันก็ต้องลอยตามแล้วมันต้องทำให้มันเร็วครับผมแล้วถ้ามันเร็วมันจะไม่ติด bug เลยแล้วก็ speed นะผมในเรื่องของการกด speed มันนานกว่านี้เว้ยแต่ในมือถือกด speed ปึ๊ดเดียวหมดละแป๊บเดียวจริงๆครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของถุงใช่ไหมถุงก็เก็บสามสิบครับผมในเอ้ยใน พี ซี ก็เก็บใน Roblox ก็เก็บสามสิบเนาะโอเคครับผมทุกคนถ้าใครอยากลองเล่นลองโหลดมาก็ได้นะผม Eyes the horror มือถือนะผมใน Play Store ก็มีใน iOS ก็มีนะผม App Store เนาะแล้วต่อไปครับผมเดี๋ยวเรามาดูชาลีครับผมพี่จะขอเริ่มเล่นตั้งแต่โหมด Easy Normal Hard แล้วค่อยมา Nightmare แล้วกันนะผมยังไงฝากติดตามกันด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม